รังที่9นะครับ อยู่บนต้นไม้ สูงประมาณ5 เมตร เดี๋ยวเราจะทำการ ตัดกิ่งไม้ให้มันโน้มลงมาแล้วเก็บมิ้มนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ลงมาแล้วครับ รังที่9ของเรา ดูว่าหัวน้ำจะสวยไหม โหไม่ยอมเปิดเลยครับ ไม่ยอมเปิดหัวน้ำเลย โอเคสวยงามสวยงาม เดี๋ยวลองตั้งกล้องถ่ายดูกันนะครับ โอเค โอเคครับได้ภาพสวยๆแล้ว ขออนุญาตนะครับ ขอหน่อยครับ อนุญาตนะครับ โอ้สวยสวยสวย ขออนุญาตนะครับ โอ้ สวยครับสวย ขออนุญาตนะครับ โอ้สวยครับหัวน้ำสวย น้ำเป่งเลยครับ ขออนุญาตนะครับ รังที่9รังที่9ก็สวยครับ หัวน้ำสวยๆ โอเค สวยงาม หัวน้ำแหว่ง เยิ้มเลยครับ แจ่มจริงๆ9แล้วครับ เลขสวยครับเลข9สวยจริงๆ เลข9ครับ แจ่มๆหัวน้ำแจ่มๆ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวเรามาถ่ายให้ดูกันอีกทีนะครับรังที่9โอ้โห สวยจัดครับ แจ่มๆเลย อีกด้านหนึ่งนะครับ โอ้โห เลขสวยครับเลข9รังที่9แล้ว โอเคครับ